สวัสดีฮะ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Meme Adventure กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมารีวิวอาวุธทั้งหมดในเกมนะฮะแล้วก็ชุดเกราะต่างๆว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะฮะนี่ฮะโอ้โหไม่รู้ว่าขาดอะไรไปไหมก็ขออภัยด้วยนะฮะนี่ฮะก็ขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้มากที่ให้มายืมรีวิวนะฮะขอบคุณมากเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สอนหานะคุณผู้ชมครับอาวุธต่างๆหรือว่าชุดเกราะว่ามัน drop ตรงไหนบ้างนะวันนี้อาจจะไม่ได้สอนหาอาจจะรีวิวหรือว่าสอนหาอีกคลิปหนึ่งไปเลยนะฮะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวแบบล้วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาวุธต่างๆแล้วก็ชุดเกราะต่างๆมันจะเป็นแบบใดบ้างนะคุณผู้ชมครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit เปิดช็อปและรับฟาร์ม Roblox แบบต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux แถมยังมีรหัสบอกฟุตคิงพิษขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็มีก็คือร้าน Hope-Store ช็อปร้านนี้ก็รับฟาร์ม Robux แบบต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux แถมยังมีรหัสบอกฟุตคิงพิษขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธต่างๆกันเลยดีกว่าว่าพลังมันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าไม่ช็อตไปก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธชิ้นแรกกันดีกว่าครับนะ ชิ้นแรกก็คือ ถ้าแปลจากภาษาไทยเนี่ยเขาว่าคือดาบขยะนะฮะ <laughs> มันคือดาบขยะนะ ไม่รู้ว่าทำไม Google มันแปลแบบนี้นะฮะว่ามันเป็นดาบขยะนะฮะแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นดาบไฟมากกว่านะฮะ skill ของมันนะก็คือนี่เลยกดตัว E นะเป็นการหมุนวงล้อแบบนี้เลย นี่ฮะเป็นการหมุนวงล้อไฟนะคุณผู้ชมนะฮะ ทำไมกลายเป็นขยะไปแล้ววะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูการฟันนะฮะการฟันมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วน skill ว่า skill ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่เลยฮะโอ้โห อย่างจ้าบ นี่คือดาบอันแรกนะดาบขยะนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าก็คืออันนี้เลยครับนี่เป็นหมัดกอริลลานะครับคุณผู้ชมหมัดกอริลลานะฮะนี่ฮะก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะมันเหมือนกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนนะแต่ว่ามันไม่ใช่ครับ มันคือกรงเล็บกอริลลาครับนี่ฮะ ไม่รู้ว่ากอริลลามันมีกรงเล็บหรือเปล่าแต่ว่านี่ฮะกด skill V เพื่อเป็นการ ยิงพลังออกไปแบบนี้อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็กับกดต่อยคลิกจอธรรมดานี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้กดคลิกจอนะครับนี่ส่วน skill ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่เลยฮะ ทีเดียววูบกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะนี่ต้องเอาไปลองกับบอสเลเวล200แต่ว่าอาจจะมีคนฟาร์มอยู่ก็เลยไม่กล้าไปนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับอาวุธชิ้นต่อไปก็คือกระทาป๊อกเก็ตก็ชิ้นนี้รู้สึกว่าน้องๆต้องไปเป็นเผ่าหัวโตนะครับถ้าเป็นเผ่าหัวโตเนี่ยจะได้มาครับผมนี่ฮะ กระทาป๊อกเก็ตนะฮะนี่เลยนะครับกระทาป๊อกเก็ตหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนกด skill ฮะ กด skill กดคลิกจอธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไรครับแต่ว่าถ้าเกิดกด skill E ครับมันจะเป็นการยิงเนี่ยฮะ เป็นการยิงบอลออกไปครับระยะไกลมากเลยเห็นไหม เป็นการยิงบอลครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่ยิงบอลใส่ตัวข้างล่างเลยไม่ถึงนะฮะโอ้ถึงด้วย แต่ว่ามันออกไปช้าไปหน่อยนะ พลังมันออกไปช้ามากเลยแต่ว่าแบบ cooldown ไวมากนะฮะคุณผู้ชม นะ มี mana เยอะๆเนี่ยปล่อยได้ทั้งวันนะฮะท่านี้นะฮะกด skill R ครับเป็นการยิงเลเซอร์ครับนี่ฮะ เป็นการยิงเลเซอร์ออกไปแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่า cooldown ท่านี้อาจจะนานไปหน่อยนะครับท่าเลเซอร์นะครับ นี่ฮะนี่คือกระทาป๊อปแคทนะฮะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปบ้างดีกว่าครับชิ้นต่อไปก็คือ cat อันนี้คืออะไรเนี่ยจะขอแปล Google ก่อน มันคือจานแมวนะฮะ จานแมวฮะน่าจะเป็นชุดเกราะนะคุณผู้ชมลองใส่ดูฮะจานแมว เย็ดเค ชุดเกราะเหรอเนี่ยมันใช่ชุดเกราะปะเนี่ยน่าจะใช่นะเนี่ยฮะแม่ ใส่อยู่นะน่าจะเป็นชุดเกราะนะครับนี่ฮะ โอ้โห ก็ชุดเกราะนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเพิ่ม defense มา10เลยแล้วก็เพิ่มค่าอะไรเนี่ย 10% นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ รู้สึกว่าอ้าว Google Pay ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับอันนี้ดาบขยะก็ดูไปแล้วนะฮะอันนี้คือดาบอันนี้คือการแต่งตัวก็คือโทฮาร์ดนะครับ โทฮาร์ดนี่โอ้โห นี่เลยฮะโทฮาร์ด โอ้ยเก้โคตรเท่เลยฮะ โทฮาร์ดนี่ไม่รู้ว่ามันบวกอะไรนะคุณผู้ชมมันบวก defense 5บวก10 HP อ๋อบวก50 mana ด้วยฮะโอ้โหบวก mana 50นะคุณผู้ชมโอเคต่อไปคือ golden นะเป็น golden นะครับเดี๋ยวขอแปลก่อนว่าคือ golden อะไรฮะ golden ทองคำ หอกทองคำนี่เองครับนะหอกทองคำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไง นี่เลยโอ้ นี่คือหอกทองคำนะคุณผู้ชม ยิเก้ หอกทองคำเลยว่าเหมือนลูกศรเลยฮะนะยาวขนาดไหนกันเชียวยาวขนาดนี้ นะฮะโอเคกดคลิกจอธรรมดาครับเป็นการฟันนะฮะ นี่ฮะเป็นการฟันแบบนี้เลยนะฮะโอ้การฟันก็ถือว่าดูดีกันเลยทีเดียวครับมีทุบด้วยนะ เนี่ยตอนสุดท้ายทุบเห็นไหม ก็มีทั้งหมด2 skill เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะฮะท่าแรกเลยก็คือตัว E ฮะ โอ้เป็นการพุ่ง เก้โคตรเท่เลยฮะคุณผู้ชมเป็นการพุ่งฮะ โอ้ cooldown นี่อาจจะนานไปหน่อยนะแม่เกมนี้ก็ cooldown เนี่ยมันจะนานไปหน่อยนะเกมนี้นะฮะเฮ้ยมีคนจะหาเรื่องหรอหาเรื่องหรอ หาเรื่องก็ตุยดิครับโอ้โห แม่ถึงกับวูบกันเลยทีเดียวเจอท่านี้เข้าไปฮะเป็นไง เป็นไงทีหลังจะทำอีกปะโถนี่ฮะ เป็นการพุ่งแบบนี้เลยนะครับกด skill R ครับเป็นอะไรมาดูกันครับ กด skill R โอเคกดเข้าไป โอ้ เป็นการทำอะไรวะน่า โอเคอย่างที่เลยฮะคุณผู้ชมเป็นการแบบว่าตั้งกันบันว่ะ เนี่ย ตั้งกำบังครับแต่ว่า cooldown โคตรนานเลยฮะนะ cooldown นานอยู่ฮะโอ้โหกว่าจะใช้ได้ครับไม่รู้ว่าจะใช้ได้ตอนไหน นี่เลย เฮ้ย เท่ว่ะ เนี่ยฮะไม่รู้ว่าหามาจากไหนนะไอ้นี่นะคือมันดีเกินใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวผมจะได้ไปหาครับ ของโคตรดีฮะโอ้โอเค ชิ้นต่อไปครับคุณผู้ชมก็คือ iron นะครับเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าหอกกับไอ้นี่ก่อน บอสเลเวล200ดูนะครับนะว่าจะสู้กับมันได้เปล่า แทงเข้าไปอ่ะโอ้ เกือบครึ่งหลอดนะฮะแต่ก็ยังไม่ดีพอครับถ้าดีพอต้องตายเลยอุ้ยแต่ว่าท่าสองนี่ตายเลยว่ะ ยัดเก้โดนท่าสองเข้าไปตายเลยนะฮะเอาละครับก็เรามาดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าก็คือ iron อะไรไม่รู้ฮะนะก็เป็นระดับสีม่วงกันเลยทีเดียวเชียว เป็นโล่เหล็กนะฮะโอ้เป็นโล่เหล็กนี่เองครับระดับสีม่วงครับ สีเขียวคือเกราะสีแดงคืออาวุธ ส่วนสีม่วงคือโล่เหรออ๋อเย็ดเก้ นี่ฮะสีม่วงก็มีแค่เดียวก็น่าจะเป็นโล่นะครับนี่ฮะแต่ละสีมันก็จะมีแบบว่าความสามารถพิเศษกันไปครับโอเคก็นี่ฮะนี่คือโล่นะคุณผู้ชมโล่ iron นะครับ โล่กัปตันอเมริกาส่วนวิธีใช้ก็คือกดตัว E นะครับ เราจะไม่โดนโจมตีซะเมื่อไหร่ล่ะก็โดนโจมตีอยู่ มันก็โจมตีเราเข้าอยู่นะคุณผู้ชมแต่อาจจะลด damage ได้นะคุณผู้ชม นี่คือโล่นะครับโล่กัปตันอเมริกาครับส่วน cooldown นี่ก็ นานอยู่นะ ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก ก็นานพอใช้ได้ครับแต่ก็ยังไงก็ตีเข้าอยู่ดีฮะนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ ชิ้นเนี้ยโล่เนี่ยผมรู้ว่าซื้อตรงไหนครับมันซื้อที่เกาะทะเลทรายนะฮะต่อไปนะฮะก็คือเกี่ยวกับกระทานะคุณผู้ชมมันคือกระทาอะไรมาดูกัน พนักงานผิดGoogle มันแปลอะไรของมันวะมันบอกว่ากระทาพนักงาน <laughs> นะมันคือกระทาพนักงานโอ้ นี่คือกระทาพนักงานเหรอเนี่ย อันนี้น่าจะหาจากเผ่าหัวโตนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นกระทาใช่ไหมล่ะนะฮะนี่อาวุธของเผ่าหัวโตคือกระทาแต่ว่ากดคลิกจอก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีท่าฟันด้วยนะแต่ว่ามี skill R แล้วก็ skill E นะโอเคเรามาลองทดสอบพลังกันดีกว่ากด skill R เฮ้ย เป็นการเสกดอกไม้ว่ะ เฮ้ยนี่ฮะ cooldown ไวด้วย เนี่ย กิน mana ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ cooldown ไวนะฮะ เป็นการเสกดอกไม้ออกมาว่ะแล้วก็ท่าสองครับกดตัว R เป็นการใช้คลื่นครับคลื่นเป็นวงกลมครับระยะประชิดด้วย นะ mana หมดกันเลยทีเดียวเชียวครับโอ้โหกิน mana เยอะมากนะฮะโอเคมาดูท่าแรกกันนะว่าจะตีบอสตัวนี้เข้าไหมนี่เลย มันตีไม่ค่อยจะเข้าครับ damage แค่ 7,400 เองครับ ผมคิดว่าดาบของเผ่าชาร์จนี่น่าจะแรงกว่านะฮะคุณผู้ชมโอ้ damage 7,400 นะฮะแล้วก็ท่าสองว่าไง ท่าสอง cooldown แบบ mana ไม่พอแล้วเดี๋ยวรอ mana เต็ม100ก่อนโอเคลองใช้ดู กด skill เฮ้ย cooldown โคตรนานนี่ฮะ วิท่าสองก็ยังไม่ตายฮะแสดงว่าอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ กิน mana ด้วยไงนี่ผมไม่ตายเลย นะฮะกิน mana ครับนี่ท่านี้ก็ใช้ mana 20นะฮะ ส่วนท่าสองนี่คือใช้ mana เยอะแล้วก็อาจจะไม่ได้แรงอะไรมากนะคุณผู้ชมนะฮะเอาละครับก็เรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปก็คือ Crazy Dogger นะฮะนี่ Crazy Dogger มาดูกันว่าเป็นอะไรฮะโอ้นี่ไงชิ้นนี้ไง นี่รู้เลยว่า drop จากไหนฮะ drop จากบอสข้างในนี้นะฮะ นี่ มีแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าฟันก็เป็นแบบนี้นะนี่การฟันนะครับเดี๋ยวจะลองฟันใส่มอนดูฮะ การฟันนับ damage การฟันทีละ330นะครับส่วน skill ฮะ skill จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ skill นี้ก็ไม่ได้แรงอะไรมากหรอกนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นดาบที่ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับนี่ฮะ drop จากบอสตัวนี้เลยนะครับ ไม่ได้เก่งมากอะไรมากเลยนะธรรมดาธรรมดาครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปกันดีกว่าก็คือนี่เลยฮะมันไม่ใช่อาวุธมันคือชุดเกราะนะคุณผู้ชมนะฮะมันคือชุดเกราะอะไรไม่รู้ฮะเดี๋ยวขอไป Google แป๊บนะฮะ อ๋อมันเป็นหมวกอัศวินนะฮะนี่ครับ ว้า ชื่ออย่างเท่ยัดเข้หมวกอัศวินนะครับโอ้โหนี่ฮะมันจะ drop จากบอสในนี้เลยนะครับหมวกอัศวินนะครับส่วนแบบ พลังอะไรต่างๆก็30 defense นะเป็นการบวก30 defense แล้วก็บวกค่าอะไรไม่รู้15% นะคุณผู้ชมนะฮะ บวกต้อง 15% กันเลยทีเดียวเชียวอ๋อมันคือความแข็งแกร่งครับ15% คือความแข็งแกร่งก็คือหมวกนี้เลย ตีจากบอสตัวนี้นะครับบอสในถ้ำนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอาวุธชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับก็นี่เลยนะฮะมันคืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะมันคือปลายทางสีตูนะ เอ้ยไม่ใช่มันคือปลายทาง ตีศูนย์ <laughs> นะไม่รู้คืออะไรเฮ้ย หอก มันเป็นหอกม่วงนะครับอันนี้ซื้อจากเกาะทะเลทรายราคาอยู่ที่ 100,000 บาทนะฮะ100,000หรือเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูการฟันการฟันดูแล้วนะฮะ นี่คือการฟันนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าครับนี่ฮะ กำลังมีคนฟาร์มอยู่เลยว่ะ skill ก็คือนี่เลยฮะกด skill E ฮะเป็นการยิงหอกออกไปฮะแล้วบอกเลยว่าหอกเนี่ยโคตรแรงนะฮะยิงทีเดียวเนี่ยวูบกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะหอกเนี่ยนะฮะแต่ cooldown นี่อาจจะนานไปหน่อยนะฮะ cooldown นานมากนะฮะโอ้โหกว่าจะปล่อยได้ก็ต้องรออีกชาติหนึ่งเลยนะครับส่วน skill R ครับ skill R ก็จะเป็นการยิงแบบนี้ นี่เป็นการยิงสายฟ้าลงมาครับระยะประมาณนี้เลยนะฮะเฮ้ยมีคนจะตีผม มันต้องโดนท่าหอกนะฮะปาหอกแต่ว่า skill cooldown โคตรนานนะฮะ นี่ฮะกด skill ใส่เพื่อนนะครับนี่ฮะโอ้โหเป็นการยิงสายฟ้านะครับตัว R นะครับส่วน skill E ฮะนี่เลยเป็นการยิงหอกเก้ drop อะไรก็ไม่รู้ฮะ เฮ้ย โอเคโคตรแรงครับคุณผู้ชมครับไอ้ท่ายิงหอกอะแต่ว่าถ้าตัว R ก็ต้องใช้ระยะนี้ฮะถ้าเราไปยืนประชิดมอนเนี่ยมันจะตีไม่เข้าโอ้เอาคืนเหรอเอาคืนเลยเหรอ ฮะ โล่กำบังโล่กำบังเอาโล่กำบัง cooldown ติด cooldown อ่ะแม่ พอแล้วไม่สู้แล้วขอโทษได้ไหมล่ะโ โอเคก็เราขอโทษเขาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับแต่เขาจะเอาอ่ะ <laughs> นะโอเคเรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปกันนะฮะอาวุธชิ้นต่อไปก็คือฟอปป้านะครับคุณผู้ชม มันเป็นอาวุธฟอปป้านี่น่าจะหายากนะครับมันคือกรงเล็บฟอปป้านะฮะโอเคนี่ฮะกรงเล็บฟอปป้าเอายังไม่ได้มาครับยังไม่ได้ติดตั้งว่ะโอเคติดตั้งก่อน นี่ไงกรงเล็บฟอปป้า นี่เลยนะฮะกรงเล็บฟอปป้านะครับคุณผู้ชม นี่คือการฟันนะฮะนี่ฮะการฟันนะครับนี่ กดคลิกแบบนี้เลยไม่มีการทุบด้วยนะครับส่วนก็เป็นกรงเล็บนะฮะโอเค skill แรกครับมีแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับ skill แรกก็คือกรงเล็บแบบนี้เลยฮะ อ๋อของคนตะกี้ที่เขาก็ใช้อยู่แล้วคนตะกี้เนี่ยนะครับผม โอ้นี่ฮะนี่คือกรงเล็บนะคุณผู้ชมส่วน damage ต้องไปดูกัน ขอดู damage ก่อน นะ damage เท่าไหร่ปึ๊บ145เป็นอาวุธที่ไม่ได้เก่งอะไรมากเลยนะฮะ ไปลองกับบอสข้างในก่อนไหวเปล่า นี่ไงไม่ไหวนะฮะ ดูยังไงก็ไม่ไหวส่วนการฟันก็ การฟันเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหติดขี้ด้วย มันติดขี้เยอะนะคุณผู้ชมอาวุธชิ้นนี้คือแบบว่าอาจจะ skill เนี่ย damage ไม่แรงแต่ว่าติดขี้เยอะนะ สุดยอดนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับอาวุธชิ้นต่อไปก็คือนี่เลยฮะโอ้นี่เป็นขวานว่ะ มันเป็นขวานครับขวานอะไรก็ไม่รู้ฮะคาราปิก้า คาราบาร่าคาราปิก้านะครับนี่ฮะ นี่คือขวานนะครับโอ้โห ว่าถ้าเกิดว่าขวานเนี้ยมันมีหน้าตาของอาคาราปิก้าเนี่ยน่าจะฮาน่าดูอะ <laughs> นะนี่คือขวานนะคุณผู้ชมครับคาราปิก้าครับนี่ฮะ นี่คือการกดคลิกนะครับกดคลิกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็ทุบหนึ่งทีฮะโอ้โห ส่วน skill ก็มีแค่ท่าเดียวเท่านั้นเองครับนะ ก็ skill เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เย็ดเก้ไปการทุบเป็นพื้นแบบนี้เลยฮะ เนี่ยไปการทุบไปกำแพงเลยนะครับ damage เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวลองดูการฟันก่อน กันฟันโอ้โหติดคีด้วยติดคี 1,500 damage 577อุ้ยแรงนะ แถมยังติดคีด้วยฮะคุณผู้ชมแรงอยู่ ขวานคาราบิก้านะครับนี่ฮะโอเคก็ไปเรามาดู skill กันเฮ้ย skill เนี่ยดูไม่ทันเลยว่า ยังไงล่ะ คือมันต้องใช้แบบจ่อๆศัตรูเลยว่ะนะรู้สึกว่าต้องใช้จ่อๆเลยฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้จ่อได้แม่นหรือเปล่า นี่มันต้องแม่นด้วยนะคุณผู้ชม ไปลองกับบอสข้างในดีกว่าเนาะโอเคจะได้รู้เลยว่ามันแรงไม่แรงนะครับ เอ้าไม่โดนฮะเอาโดน วิโดนไปครึ่งหลอดครับ โดนโจมตีไปครึ่งหลอดแต่ถ้าฟันนี่คือแรงนะฮะถ้าเกิดว่าจะใช้ขวานนี้ AFK ฟาร์มเนี่ยมันจะได้ปะวะ มันอาจจะได้แหละนะนี่ยืนชิดกำแพงนี่ แล้วก็ปล่อยฟันไปเลยฮะเอ้ยได้อยู่ AFK ฟาร์มได้ครับขวานนี้ครับโอ้โหเพราะว่า damage มันแรง แต่ว่าบอสมันดันเราอะ มันดันเราอะนะนี่ฮะ ถือว่าแรงอยู่ฮะคุณผู้ชมถ้ามีเลือดเยอะๆมายืน AFK เนี่ยสบายเลยนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธชิ้นต่อไปกันเลยนะฮะอาวุธชิ้นต่อไปคืออะไรมันคือชุดเกราะคาราบิก้านะครับนี่ฮะ เย็ดเคนี่คือชุดเกราะเฮ้ย ด้านหน้าก็พอเข้าใจแต่ด้านหลัง <laughs> มีหน้าคาราบิก้าด้วยเย็ดเคชุดเกราะแถมผ้าคลุมนะฮะโอ้ อย่างจ้าบนะฮะ บวก defense 60บวก30 HP โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะใช้ได้เลย ต่อไปก็คือฟอปป้านะเป็นอาวุธฟอปป้านะคุณผู้ชมฟอปป้าปาเบสนะฮะนี่ฟอปป้าเบส นี่เลยนะฮะมันคืออะไรวะเนี่ย มันคืออีหยังวะนี่ นะกดคลิกจอก็ไม่ได้ครับก็มีแค่ skill 2ท่าครับ skill แรกก็คือเป็นการยิงขึ้นหมัดออกไปฮะโอ้โหไม่ได้แรงอะไรเลย เพราะว่าตีตัวนั้นไม่เข้าเลย มันก็ตีเข้าอยู่แต่ว่าอาจจะไม่แรงเท่าไหร่เดี๋ยวดูพลังก่อน วิแรงนะ รู้สึกว่าถ้าตีใกล้ๆจะแรงนะ damage 550เลย cooldown แบบก็เร็วด้วยนะครับเอามาฟาร์มได้เลยนะแต่ว่ากิน mana ไปหน่อย อัปเกรด mana เยอะๆยิ่งดีฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าน้องเขาอาจจะอัพ stat ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรือเปล่า ก็อัพ stat เป็นพันเลยฮะนะโอเคก็ท่าสอง mana หมดนะฮะรอ mana ก่อน โอ้น่าจะกิน mana เยอะนะ70 mana ไม่พอฮะ80 mana ไม่พอ90 mana ว่าไง9ไม่พอครับ100 mana อ่ะ เฮ้ย100 mana ยังไม่พอเลยฮะใช้ mana โคตรเยอะครับท่าสอง เก้ โอเคเดี๋ยวเติม mana ให้เขาสักนี่เหรอ วิเขาไม่ได้อัพ mana เลยอะ โอเคก็เดี๋ยวเราลองดูฮะว่าเพิ่ม mana มาแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ เย็ดเก้ท่าสอง มองไม่ค่อยทันเลยฮะแต่ว่ามันเป็นไอ้นี่ฮะสายฟ้าครับ ใช้ mana เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยน่าจะใช้เยอะอยู่นะฮะ ท่าสองว่าไงท่าสองท่าสอง ท่าสอง cooldown ยังนานนะครับ cooldown นานมากครับขี้เกียจรอแล้วว่ะ <laughs> นะโอเคมันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบเมื่อกี้เลยนะฮะ แต่ cooldown นานไปหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ อย่างต่อไปฮะก็คือฟอปป้าหัวมันเป็นหัวฟอปป้าครับคุณผู้ชม ไหนว่าหัวฟอปป้าโอ้นี่เหรอ มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะฮะกล่องสี่เหลี่ยมนะฮะเดี๋ยวดูท่าใหม่ ดูท่าสองใหม่ นี่เลยเป็นการยิงสายฟ้าลงมาแบบนี้เลยส่วน damage ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะ นี่คือหัวฟอปป้านะคุณผู้ชม เห็นไหมมันจะมีอะไรแหลมๆด้วยครับนี่คือฟอปป้าครับ นี่ถ้าเส้นผมไม่บังก็น่าจะเห็นนะว่าหน้าตาฟอปป้ามันอยู่ตรงไหนนะฮะโอเค หัวฟอปป้าเนี่ยรู้สึกว่า บวก10 defense บวก20 HP บวก Attack 10 Attack Speed ยัดเคบวกเยอะด้วยนะฮะ ถือว่าดีนะครับโอเคก็ชิ้นต่อไปก็คือฟอปป้า FANG นะครับ โอเคนี่ฮะ มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยโคตรจับนะฮะนี่คือการฟันนะครับ การฟัน damage อยู่ที่900โห อย่างแรง โคตรแรงฮะคุณผู้ชม damage 900ครับ stat 1,000 ฟันไม่กี่ทีตัวนี้ตายเลยนะฮะ skill ก็มีอยู่ท่าเดียวครับก็ skill E นะครับมาดูกันครับ เฮ้ย เป็นการใช้วงล้ออ่ะเนี่ยฮะกงล้อฮะ ยิเก้เหมือนดาบอันนี้เลยดาบขยะนะฮะ เฮ้ย damage เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ไอ้ท่ากงล้อนะครับแต่ว่ารู้สึก cooldown จะนานหน่อยนะฮะ โอเคก็ cooldown ผมว่าน่าจะพอๆกับดาบขยะเลยนะฮะ damage 2,300 เฮ้ยแรง เป็นอาวุธที่โคตรแรงเลยครับคุณผู้ชมนะฮะแรงมากนะครับโอเคต่อไปก็คือชิ้นสุดท้ายแล้วก็คือบาโลใช่ไหมบาโลหรือบาร่าแล้วที่คลิปที่แล้วผมพูดผิดนะฮะ <laughs> บวกประมาณ10 defense แล้วก็เพิ่ม25 HP นะครับนี่ฮะ ใส่ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอ๋อเป็นชุดเกราะนะฮะสีแดงเห็นไหม ชุดเกราะสีแดงครับ drop จากบอสข้างบนนี้เลยนะฮะ โอเคครับก็นี่ก็คืออาวุธทั้งหมดในเกม Meme Piece แล้วก็ชุดเกราะต่างๆนะฮะก็มีประมาณนี้เลยแล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้มากเลยน้องเลิฟนะฮะที่ให้พี่ยืมมารีวิวนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะไม่ได้สอนหาแต่อย่างใดครับก็เดี๋ยวสอนหาอาจจะมีอีกคลิปนึงหรือไม่ก็คลิปหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะก็บางทีก็อาจจะลืมสอนหาไปเลยก็ขออภัยด้วยนะฮะเอาละครับก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า